มันไม่ย่างหายหมด
เจริญพรคุณยาย เดี๋ยวเอามาติดไมค์นิดนึง
คุณพระอาจารย์
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
บ้านตุ่ม น้องเต้าบาง
อายุ
อีสาน
เท่าไหร่อายุ
อีสาน
ประมาณเท่าไหร่ เหรออ๋อเดี๋ยวโยมพูดไปหน่อย
ตอนนี้เหรอ
ประมาณ
86หรือเท่าไหร่
ประมาณนั้นนะ
86
อ๋อ
อายุ
แล้วคุณยายมีครอบครัวไหม ไม่มีนะ
ตายไปแล้วเสียไปแล้ว7-8 ปี
เสียไปแล้วนะ
ก็พร
อ๋อ
หลายปีแล้ว
เสียไปหลายปีแล้ว
คนตรงมา
แล้วคุณยายก็อยู่คนเดียว
นะ
อ๋ออันนี้เป็นบ้านเช่าเหรอ
มาอยู่กับผมไม่ได้เซลไม่ได้เช่าให้มาอยู่
คือเดิมคือเป็นบ้านเช่าแต่ว่าโยมสงสารก็เลยให้คุณยายมา
ครับ พอแฟนตายก็ชวนแฟนก็ชวนมาอยู่
อ๋อคุณยายมาอยู่นี่คนเดียวเลย
ที่นี่
ไม่มีลูกนะ
ไม่มี
และพื้นเพเป็นคนที่ไหนอะ
คนเชียงใหม่
เชียงใหม่ มาอยู่ที่นี่นานยัง
คนเชียงใหม่อำเภอ
มา 30 กว่าเอง
40 ปีนะ อ๋อ ตอนนี้คุณยายอยู่คนเดียวเลยนะ อ๋อ แล้วก็มีโรคประจำตัวไหม มีโรคอะไรไหมตอนนี้เป็นอะไรมั้งมีโรคอะไรมั้งไหม
คัน
เป็นโรคคันนะ
คันบางทีก็ปวดหัว
อ๋อ โรคคันนะ แล้ว คุณยายอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยแล้วอาหารการกินทำเองไหม อ๋อคุณโยมนี่ให้บ้างนะ
บางทีก็เอามาลงมาให้บางอะไร
และได้ทำเองบ้างไหม ทำเองบ้างนะ และหุงข้าวไหม หุงข้าวด้วยนะ อ๋ออันนี้ห้องคุณยายนะ แต่คุณยายเดี๋ยวไปดูแป๊บ
เดินด้วย
นี่ห้องคุณยายนะ อ๋อ
ปวดเลยออก
เออ
เหม็นตุ่ม
อันนี้หม้อข้าวยายนะ
แล้วเก็บ
จ้ะ
ที่แกบอกว่าหมอว่าอะไร
อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
มันไม่มีสาระอะไรไอ้บนเตียงก็เต็มไปหมด
นี่ก็พัดลม งาน
แล้วคุณยายแล้วตอนนี้คุณยายได้เงินจากอะไรบ้างเงินที่ใช้
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุก็800แล้วก็
เมื่อ800แล้วก็ไม่มีละ
ก็นั่นไงอะไรบัตรประชารัฐ
แล้วก็มีบัตรประชารัฐด้วยไหมบัตรประชารัฐด้วยนะบัตรประชารัฐ300ก็คือมี800กับบัตรประชารัฐ300ที่ใช้จ่ายเนี่ยนะ อ๋อ ใช้จ่ายส่วนใหญ่เอาไปซื้ออะไร
ซื้อปลามั่งซื้ออะไรมั่ง
อ๋อซื้อปลามาทำเหรอนะอ๋อเมื่อกี้อยากกินปลานะ
อยากปลาย่างซื้อมา
ซื้อปลาย่างมาทำอะไร อันนี้คืออะไร
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล
เนี่ย ยายทำด้วยเตาเนี่ยเหรอ อ๋อ
แต่ไม่มี
เตาแก๊สไม่มีอ๋อ
แต่ไม่มีตอนนี้
เตาเนี่ยใบเดียวเนี่ยนะ อ๋อ
กระทะมีไหมเหรอมีเปล่า
มีกระทะไหม
กระทะไม่มี
กระทะไม่มี มีแต่เตาอย่างเงี้ยนะ เอาไว้ทำอะไร เตา
ปลา
อ๋อ ย่างปลาแล้ว
เดียว
แล้วถ้ามาอาทิตย์ของ
ข้าวสาร ข้าวหอมมะลิ
ข้าวสารเนี่ยนะยายนะ นี่ยายเอามาให้ไว้5 ถุงนะ ยายหุงเยอะไหมในวันหนึ่งเนี่ย หุงกินเยอะไหม
ไม่เยอะเยอะไม่เยอะ
เยอะนะเอาน้ำตั้ง
ผมว่าถุงได้มากถึงนะ
น้ำนะ
เอาน้ำมา7 แพ็ค
น้ำดื่มนะ นี่น้ำเอามาให้เยอะเลยนะยายนะ ยายจะไม่ต้องไปซื้อนะ มา อันนี้8 แพ็ค
8 แพ็คเลย
ต่อมาไข่มาวันนี้นะ
ไข่ไก่ไข่เค็มเนี่ยนะไข่เค็มด้วย
นี่อันนี้ไข่เค็มนะ ไอ้เป็นไข่จืดยายทอดเอาต้มเอานะ นี่น้ำมันพืช
4 ขวด
น้ำมันพืชนะ น้ำมันพืช
ซอสน้ำปลา
ซอสน้ำปลา
ปลาของ30นะ
นี่ปลากระป๋องนะยายนะ
ดีหรือเปล่าไม่
ยายไม่เป็นไรก็ปลากระป๋องได้นะ ปลากระป๋อง
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
มาม่า
มาม่ายายมาม่านะ
มาม่า
กินได้ไหมเนี่ยกินมาม่าได้ไหมได้ มาม่านะ
มาม่าเป็นลังอันนี้เป็นลัง
อันนี้เป็นลังมั้ง
อ๋ออันนี้มันเป็น
นั่งไหม เพียง2 โลยังดีนะ
นี่กุนเชียงนี่ กุนเชียงนะ กุนเชียง
หมูหยอง
หมูหยอง
ปลาเค็มปลาเล็กปลาน้อย
นี่ปลาเค็มชอบกินปลาเค็มไหม ชอบกิน
ผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษนะ
กินดิบได้กินสุกได้นะ ปลอดสารพิษ นี่ขนมปังปี๊บ
ขนมปังปี๊บ นี่นมยายกินนมไหมเนี่ย ยาย
ผงซักฟอกถุงใหญ่
กินนมนะ ผงซักฟอก ใช้ซักผ้าเปล่า
น้ำยาล้างจาน
ยาล้างจานนะแพ็ค
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน
นี่ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ
ปี
ไม่มีนะ แล้วก็ เดี๋ยวเอา
เอาเลยแล้วแต่เขา
อันนี้เตายายใช่ไหมเดี๋ยวจะมา
ข้าวไม่หมด
มีเตามาให้เอาไหมเตาเรียกว่าเตาไว้นั่นไหนปิกนิกเอาแก๊สปิกนิกเอาไหม
แก๊สนิก
เอาตังค์ให้เขา
เอาเตาแก๊สมา
แก๊สนิกมา
รอนี่ไหนนี่ ชอบไหมยาย
ปืนด้วยนะมีปืนก็ได้นะ
นี่นะ
ตั้งแต่
สวยไหม
สวยด้วย
เขาใช้กับต่างๆใช้
นี่ตอนนี้ยายก็ จะปรุงจะต้มจะแกงอะไรก็
ตรงนี้มาเข้า ไม่บ้านไม่
ได้เลยนะ นี่เปิดได้นะ
ไปรถบ้านไม่มีอยู่เลยจ้ะ
เปิดได้นะนี่ปื นแก๊สนะ จะได้ไม่ต้องไปติดเตานะ ใช้แก๊สนี่เลย
ไปแบบอะไรเนี่ย
นะ ยายนะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้ยาย
ไม่ได้เลยโอ้โหเป็น
ให้ตังค์ไว้ใช้2,000นะยายนะ ยายแบมือ เอาไว้ใช้นะยายนะ ไปหาหมอบ้างเปล่า ไปหาหมอบ้างนะยายนะ
แล้วเช้าอ่ะ
เอาล่ะไปก่อนนะยายนะ
ทำวันให้มันจ้าอะไรเราจะบอก